ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอบถาม ท่านที่ได้เอาไคโตซานมาแจกนะครับว่าก่อนใช้หลังใช้นี้มีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ครับ หลังจากที่ใช้ไคโตซานไปแล้วนี้ที่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
มันก็เจริญอาหารขึ้นครับแล้วก็มันสุขภาพมันดีนะครับ
เนาะมันมีแบบ มันก็กินปกติใช่ไหมครับไม่ได้
ใช่อาหารปกติ
อันนี้ที่ใช้ก็คือใช้กับทั้งสามตัวนี้เลย
ใช่ครับสามตัวจะผสมกับหัวอาหาร
เอาหัวอาหาร แล้วก็ผสมกับพวกนี้ให้มันกินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เอาหญ้าเอาฟางเสริมมันครับ
โอ้
ใช้มาประมาณ กี่วันแล้วครับพี่
ก็ตั้งแต่ที่ให้มานะครับ
ที่ให้มาก็เกือบ2 เดือน
ก็ประมาณเดือน 2 เดือน
ใช่ ก็ตามโดสที่ขวดเขาบอกผสมน้ำ
ครับผม
แล้วก็เอาน้ำมาผสมคู่กับหัวอาหาร
ครับ
พวกอาหารข้นนะครับ
อ๋อ แล้วนอกจากที่ผสมกับแบบนี้ได้ผสมกับน้ำให้มันกิน
ก็มีน้ำก็จะมีพวกให้ไก่บ้างแล้วก็ให้พวกวัวขุน
ของพวกไก่อะไรก็มี
พวกที่เป็นแม่พันธุ์ครับ
แล้วระหว่างแบบใส่น้ำให้มันกินกับแบบใส่หัวอาหารที่ว่าแบบไหนมันกินดีกว่ากันครับ
น่าจะสะดวกใส่น้ำครับ
โอ้ใส่น้ำให้มันดื่มครับผม
เอาน้ำ เดี๋ยวก็ใส่ใช้ทั้งสองอย่างทั้งน้ำให้มันดื่มแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็มาผสมหัวอาหารอีกทีให้มัน ให้อาหารมันมีความชื้นมีอะไรมันจะกินง่ายกว่า
ของมันจะกินง่าย
ใช่ดีกว่าแห้ง
อ๋อ ครับผม
การเปลี่ยนแปลงนี้เปลี่ยนแปลงเยอะไหมครับ
ครับพูดสั้นๆไป
การเปลี่ยนแปลงบอกตรงๆมันก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ามัน ไอเปลี่ยนแปลงตรงไหนแต่มันก็ให้ไปมันก็ น่าจะดีกว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรครับ
นี่ครับ ก็คือแต่ว่าไอ้เรื่องของการกินนี่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือนแบบเลี่ยงกินใช่ไหมมันก็กินแบบปกติ
ใช่ไม่ครับมันก็ปกติเลยแบบ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็สวัสดีครับ ครับ
ครับ